การประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่ 3 เมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์บอลลูน โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์ จังหวัดราชบุรี เป็นการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่ 3 งานบริการด้านวิศวกรรมการสำรวจและออกแบบรายละเอียด งานสำรวจและออกแบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายนครปฐม อำเภอชะอำตอนหนึ่ง ผู้อภิปรายนำโดย นายมัคครินทร์ จันโทภาส วิศวกรงานทาง นายชัยวัฒน์ เย็นสุวรรณ กรมทางหลวง นายอนุภาพเจริญศักดิ์ กรมทางหลวง นางมนชนกวัฒน์มณี ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยประชาชนเข้าร่วมการประชุม งานสำรวจออกแบบรายละเอียดทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายนครปฐม อำเภอชะอำ เป็นโครงการหนึ่งที่กรมทางหลวงได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง ซึ่งเดินทางระหว่างกรุงเทพนครปฐม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ อีกทั้งเป็นการบรรเทาความแออัดของการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษม ซึ่งเป็นเส้นทางหลักเพียงสายเดียวในการเดินทางสู่ภาคใต้ในปัจจุบัน อันจะเป็นการสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์และการคมนาคมขนส่งในระดับภูมิภาค ในการศึกษาโครงการได้มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมทุกระดับ และเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการหาแนวทางที่เหมาะสม ทราบข้อมูลข่าวสาร สรุปผลการสำรวจและออกแบบรายละเอียด รูปแบบโครงการและทางแยกต่างระดับ พร้อมองค์ประกอบโครงการ เช่น สะพาน จุดตัด ทางร่วม ทางแยก ทางลอด และมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งแผนแก้ไขผลกระทบด้านการเวนคืน การชดใช้ทรัพย์สิน และการร่วมกันให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะที่มีต่อการศึกษาและการออกแบบรายละเอียดโครงการ เพื่อให้โครงการที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
การออกแบบถนนมอเตอร์เวย์ตามมติคณะรัฐมนตรีปี 2540 นะครับ ตัวถนนโครงการนี้จะต่อเชื่อมกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 นะครับระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 63 กิโลนะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่ นครชัยศรีนะครับแล้วก็จุดสิ้นสุดอยู่ที่ในตอนที่ 1 ก็คือปากท่อนะครับ มีเขตทางนะครับที่เราใช้ก็คือ 120 เมตรนะครับ โดยจะมีทางคู่ขนานตลอดทั้งแนวสายทางเลยนะครับจากนครชัยศรีมาถึงปากท่อนะครับแล้วก็มีศูนย์บริการ 1 แห่งสถานีบริการ 1 แห่งที่พักริมทาง 1 แห่งด้วยกันนะครับ ตัวถนนโครงการนะครับที่เราเห็นที่ผ่านมาก็คือ จะออกแบบเป็นสะพานข้ามให้แทบจะทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานระบายน้ำเองนะครับ จุดไหนที่เป็นคลองระบายน้ำนะครับ ที่มีขนาดใหญ่เราออกแบบเป็นสะพานยกข้ามคลองไปเลยนะครับ ถัดมานะครับในพื้นที่ของโบหับจะมีที่พักรถนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่บ่อกุ้งนะครับ ถัดมาถนนรางเฟื้อนะครับ ตัวถนนรางเฟื้อเอง เป็นถนนเข้าหมู่บ้านรางเฟื้อนะครับ ตรงนี้เราออกแบบเป็นสะพานยกข้ามให้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นสะพานที่มีความสูง3.50 เมตรนะครับ
จังหวัดราชบุรีและผู้ประกอบการได้ร่วมดำเนินการปิดป้ายบอกราคาค่าเช่าเรือที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนให้รับรู้ในด้านการบริการ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานจังหวัดราชบุรีและผู้ประกอบการร่วมลงพื้นที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกในการติดตั้งป้ายกำหนดอัตราค่าบริการเรือพายและเรือยนต์ตามท่าเรือต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมตามแผนและยุทธศาสตร์การพัฒนาตลาดน้ำดำเนินสะดวกของจังหวัด โดยก่อนหน้านี้ได้มีการประชุมกับเจ้าของท่าเรือทุกท่าพร้อมกับตกลงราคาค่าเช่าเรือ จังหวัดราชบุรีจึงได้ประกาศกำหนดอัตราค่าบริการเรือพายและเรือยนต์ในตลาดน้ำดำเนินสะดวกอัตราค่าบริการเรือพายไม่เกิน 400 บาทต่อลำต่อชั่วโมง อัตราค่าบริการเรือยนต์สำหรับชาวไทยไม่เกิน 800 บาทต่อลำต่อชั่วโมง และไม่เกิน 1,200 บาทต่อลำต่อ 2 ชั่วโมง สำหรับชาวต่างชาติไม่เกิน 2,000 บาทต่อลำต่อชั่วโมง และไม่เกิน 3,000 บาทต่อลำต่อ 2 ชั่วโมง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า ในแนวทางการพัฒนาตลาดน้ำดำเนินสะดวกอย่างยั่งยืนมีการจัดประชุมกับทุกภาคส่วนแล้ว และมีร่างแผนพัฒนาตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี พุทธศักราช 2557 ถึง 2559 โดยให้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ที่จะทำให้ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เป็นตลาดน้ำที่อุดมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และวิถีชุมชนแห่งสายน้ำ จึงกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาใน 5 ด้านดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การบริการจัดการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม มีโครงการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดวัชพืช ขยะมูลฝอย การแก้ไขปัญหามลพิษทางเรือยนต์ และการปรับปรุงเทศบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บขยะและการเดินเรือ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การแก้ไขปัญหาการจราจรและบุกรุกลำน้ำ มีโครงการที่สำคัญได้แก่ การจัดระเบียบทางเดินเรือ การให้ความรู้แก่ผู้ให้บริการเดินเรือ การติดตั้งป้ายและแผนผังบอกทิศทาง และการตรวจสอบการบุกรุกลำน้ำ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การแก้ไขปัญหาการบริการของผู้ประกอบการ มีโครงการจัดระเบียบร้านค้าและการติดป้ายบอกราคาสินค้า การกำหนดมาตรฐานราคาเรือโดยสารให้เหมาะกับเส้นทาง และให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน และโครงการอบรมให้ความรู้และงานบริการแก่ผู้ประกอบการร้านค้า ยุทธศาสตร์ที่ 4 การส่งเสริมศักยภาพการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ด้วยโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของตลาดน้ำดำเนินสะดวกกับแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้าหลวง และการให้ความรู้ส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ยุทธศาสตร์ที่ 5 การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้วยโครงการสร้างจิตสำนึกรักตลาดน้ำดำเนินสะดวกให้กับเยาวชนในพื้นที่ มีกิจกรรมหน้าบ้านน่ามอง และโครงการส่งเสริมประเพณีวันสำคัญในชุมชน การสร้างความตระหนักถึงการมีส่วนร่วมแก่ชุมชน จากนั้นนางสุภาพชื่นสุขจิต นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร ได้กล่าวถึงความรู้สึกว่ารู้สึกพึงพอใจในการมาท่องเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก ทั้งราคาค่าเรือ สินค้าที่มาจำหน่าย ส่วนเรื่องการจราจรทางน้ำมีเรือค่อนข้างมาก ซึ่งเรือแต่ละลำจะไม่ค่อยหลบหลีกเส้นทางเรือสักเท่าไหร่นัก ดูแล้วไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ ซึ่งต่อไปทางจังหวัดราชบุรีจะได้มีการลงไปจัดระเบียบทางเรือในเส้นทางวิ่งทางน้ำให้เป็นระบบอีกต่อไป
การกำหนดราคาก็ทุกท่าเนี่ยนะครับ ที่เรามาดูนี่ก็ท่ายุวดานะครับเขาก็ เจ้าของท่าทุกท่าก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการดำเนินงาน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็รักตลาดน้ำดำเนินสะดวกทุกคนเหมือนกัน และทุกคนวันนี้ก็รู้ว่ามันมีปัญหานะครับ ซึ่งเกิดจากพวกมิจฉาชีพต่างๆ ซึ่งมาแอบอ้างนะครับคิดค่าเรือต่างๆ มากมาย ทางเจ้าของท่าเนี่ยท่านก็รู้ดีหมดนะครับ แล้ววันนี้การที่เจ้าของท่าทุกท่าได้มาร่วมไม้ร่วมมือพร้อมๆกันเนี่ย ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าการทำพร้อมๆกันเนี่ยก็จะได้ตัดเรื่องท่านู้นได้ประโยชน์ท่านี้ได้ประโยชน์ออกไปนะครับ ทุกท่าก็ทำพร้อมๆกันแล้วก็นะครับ เมื่อประกาศแล้วก็ท่าเดี๋ยวก็มีทั้งป้ายภาษาไทย ทั้งป้ายภาษาอังกฤษนะครับท่าต่างๆเนี่ยก็จะได้นะครับประกอบกิจกรรมที่ชัดเจน
ท่าเรือก็ทำให้คนต่างชาติมาด้วยความยุติธรรม และคนกรุงเทพก็มา
อืม
แต่ว่าสินค้าที่เราดู
อืม
เราเป็นคนชอบซื้อของช้อปปิ้งก็ราคาใกล้เคียงกันค่ะ
อืม อืม
แล้วอยากให้เขาปรับปรุงอะไรไหมคะที่นี่
ก็บอกเรือคือเรือมันเยอะมากพอเรามันไป แต่ว่ามันก็อะลุ่มอล่วยกันถ้าสมมุติว่าจะไปจัดระเบียบโดยแท้จริงเนี่ย
อืม
มันทำให้ไปทางมาทางมันไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
แต่อย่างนี้เขาก็เป็นธรรมชาติดีเขาก็หลบหลีกกันเอง
อืมอืม
นะคะแล้วก็ทุกคนก็รับได้
ตรงนี้พอใจไหมเรื่องราคา ที่ครับกำลังเปลี่ยนไป
ก็พอใจนะคะ โอเคค่ะ เรานานๆมาเที่ยวทีเราถือว่าอันนี้ก็เป็นความสุขที่พึงหาได้
อืม
ค่ะ
จังหวัดราชบุรีจัดประชุม เตรียมความพร้อมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้โรคติดต่อเชื้อไวรัสอีโบลาให้กับประชาชนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องศูนย์ประสานงานสื่อมวลชน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรี นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยดร.นายแพทย์อนุพงศ์ สุจริยากุล ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 จังหวัดราชบุรี เข้าพบปะร่วมพูดคุยกับเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี นำโดยนายมรกตคงทน ประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรี ผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อมวลชน วิทยุโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นักจัดรายการวิทยุและเคเบิลทีวีในจังหวัดราชบุรี จำนวนประมาณ 20 คน เพื่อหารือเตรียมความพร้อมและประชาสัมพันธ์ให้ความรู้โรคติดต่อเชื้อไวรัสอีโบลา พร้อมทั้งแนะแนวการสื่อสารของโรคอีโบลาให้กับประชาชนในพื้นที่ ดร.นายแพทย์อนุพงศ์ สุจริยากุล กล่าวว่า โรคอีโบลาเป็นโรคติดเชื้อไวรัสชนิดเฉียบพลันรุนแรง เกิดจากเชื้อไวรัสอีโบลา สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา ซึ่งพบในประเทศแถบทวีปแอฟริกาด้านตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ในประเทศไทยยังอยู่ในภาวะปกติ และไม่เคยมีรายงานผู้ป่วยจากเชื้อไวรัสอีโบลา และมีความเสี่ยงในการระบาดต่ำ แต่ยังต้องมีการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ตามนโยบายของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเครือข่ายด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ตลอดจนประชาชนได้รับองค์ความรู้ ข้อมูลข่าวสารด้านการป้องกันโรคที่ถูกต้อง และลดความวิตกกังวล หรือความตื่นตระหนกต่อโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา และมีทัศนคติที่ดี เพื่อการมีพฤติกรรมที่ถูกต้องเหมาะสม อันจะส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี โรคอีโบลาเป็นโรคเฉียบพลันรุนแรงจากเชื้อไวรัส โดยมากมักจะแสดงออกเป็นไข้เฉียบพลัน อ่อนเพลียมาก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะและเจ็บคอ ตามด้วยอาการอาเจียน ท้องเสีย ผื่นผิวหนัง ไตและตับทำงานบกพร่อง และในบางรายอาจพบการตกเลือดทั้งภายในและภายนอกและเสียชีวิต โดยผู้ป่วยในระยะติดต่อคือ ยังสามารถเผยแพร่เชื้อได้ตราบที่เลือดและสิ่งคัดหลั่งของตนยังมี ถึงแม้เสียชีวิตแล้วก็ตาม ระยะฟักตัวของโรคนับจากการเริ่มติดเชื้อไวรัสจนถึงเมื่อเริ่มแสดงอาการ คือ 2-21 วัน โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาติดต่อจากคนสู่คน เกิดจากการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่ง เช่น เลือด น้ำเหลือง น้ำอสุจิ น้ำลาย ปัสสาวะ และอุจจาระของผู้ป่วยเท่านั้น ไม่สามารถแพร่กระจายออกทางอากาศหรือการหายใจสูดเชื้อโรคเข้าไป ทั้งนี้ในประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยจากเชื้อไวรัสอีโบลา และอย่าตื่นตระหนกต่อเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลามากจนเกินเหตุ เพราะเป็นโรคที่ควบคุมได้ โดยหากมีอาการไข้สูง โดยเฉพาะมีประวัติเดินทางไปในถิ่นที่เป็นแหล่งกำเนิดโรคนี้ หรือเกิดหลังจากการเดินทางไปต่างประเทศต่างๆ หรือหลังสัมผัสผู้ป่วย ควรรีบพบแพทย์และเน้นผู้ป่วยให้ล้างมือบ่อยๆ และหากตนเองเจ็บป่วย มีอาการไข้ ไอ ต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจ ไม่ให้แพร่กระจายติดสู่ผู้อื่น
ติดต่อเนี่ยนะครับเป็นลักษณะการติดต่อเราใช้คำว่าการติดต่อโดยสารคัดหลั่งก็คือสารสิ่งที่ เป็นสารต่างๆไม่ว่าจะเลือดไม่ว่าจะน้ำมูกหรือ
น้ำลาย
น้ำลายหรือ เสลดอะไรเนี่ยนะครับที่ออกมาจากในตัวแม้แต่น้ำอสุจิก็ตามนะครับซึ่งจะมีเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ
สมมติฐานของโรคอาการของโรคมันเกิดมาอย่างไร นะครับเราก็จะได้รู้ว่าเชื้ออีโบลาเนี่ยมันติดต่อกันไม่ได้ง่ายๆที่สำคัญก็คือมันอยู่ต้องติดต่อมาจากคนที่มาจากประเทศเหล่านี้ณวันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการที่เรามีการติดต่อสื่อสาร ก็มีคนไปทำงานในประเทศเหล่านี้บินกลับไปกลับมานะครับเราก็ต้องระมัดระวังไว้เพราะว่าอาการของโรคนี้มันมีระยะของเวลาตั้งแต่2วันถึง21วัน คือค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็เป็นโรคระบาดที่มีอันตรายสูงสุดผมอยากจะใช้คำว่างั้นเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีวัคซีนรักษา
ไม่มียารักษา
เพราะนั้นเราก็เป็นเรื่องป้องกันอย่างเงี้ยที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาพวกนี้มันก็เป็นเรื่องจำเป็น นะครับเพราะนั้นใครมีญาติพี่น้องที่มาจากประเทศเหล่านี้นะครับก็ไม่ต้องไปหวาดกลัวอะไรเขามากเพราะมันไม่ได้ติดง่ายๆแต่หมายความว่าเราก็ต้องคอยดู คอยศึกษาคอยให้ความรู้กับประชาชนนะครับเท่านั้นเองเพราะโรคระบาดพวกนี้เป็นแล้วพอมันระบาดแล้วมันยากที่จะระงับหยุดยั้งนะครับเพราะมันติดต่อโดยการสัมผัสอะไรต่างๆนะครับ
จังหวัดราชบุรีจัดการแข่งขันกินน้ำมะนาวในงานศรีเมืองหัวใจเกษตร เมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 15 นาฬิกา ณ ตลาดศรีเมือง อาคารพลาซ่า 12 มีการจัดการแข่งขันกินน้ำมะนาว ซึ่งมีประชาชนมาร่วมให้กำลังใจผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันกินน้ำมะนาว โดยผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันมีจำนวนทั้งสิ้น 9 คน กติกาการแข่งขันกำหนดให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันกินน้ำมะนาวจำนวน 1 กิโลกรัม โดยใช้ระยะเวลาเพียง 3 นาทีในการแข่งขัน สำหรับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ จะได้รับรางวัลเงินสดและเครื่องดื่ม M150 จำนวน 1 แพ็คจากเหล่าดีเจคลื่นตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งภายในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมาย อาทิเช่น การออกร้านจำหน่ายพันไม้ดอกไม้ประดับ กิ่งพันธุ์ต่างๆ การออกร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นตลาดกลางในการส่งเสริมของกลุ่มการค้าภายในที่มีศักยภาพ สามารถพัฒนาเป็นศูนย์รวบรวมกระจายสินค้าเกษตร ทั้งในประเทศและการค้าตามแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 และตลาดศรีเมืองได้มีการกำหนดจัดงานศรีเมืองหัวใจเกษตรในระหว่างวันที่ 4-10 กันยายน พุทธศักราช 2557 ณ ลานกิจกรรม 1 ตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี จะมีการจัดกิจกรรม การจัดแสดงนิทรรศการของกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงาน MOU ตลาดศรีเมือง การอบรมให้ความรู้กลุ่มเกษตรกร การจัดงานแสดงนวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรกว่า 20 บริษัท การจัดแสดงเครื่องแปรรูปสินค้าเกษตร การออกบูธแสดงสินค้ารถยนต์ มินิมอเตอร์โชว์ เมล็ดพันธุ์จากกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ พร้อมรายการสินค้านาทีทองราคาพิเศษ การออกร้านจำหน่ายสินค้าของดีสี่ภาค และสินค้าโอท็อป การประกวดส้มตำลีลา การแข่งขันกินน้ำมะนาว การประกวดสุนัข การประกวดนกกรงหัวจุก การแข่งขันกินสลัดผัก การแข่งขันกินผลไม้ การแสดงบนเวที การประกวดวงดนตรีสตริง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง และการประกวดธิดาศรีเมืองหัวใจเกษตร
นะ
วันที่ 2
ในวันที่2นะฮะลมโชยมาดีเลย
ค่ะ โอ้โหเมื่อวานสนุกสนานกับการแข่งอะไรนะส้มตำประกอบลีลา
โอ้โหตรงนู้น
โอ้ตรงนู้นมันไม่แพ้กันวันนี้
สุดยอด
ก็รับรองว่ามันไม่แพ้เมื่อวาน
นะฮะเชื่อได้ว่าจะเป็นครั้งแรกของเมืองไทย
เมืองไทย
นะฮะแข่งขันกินมะนาวเพราะว่าที่สำคัญนะฮะตลาดสีเมืองของเรามีการทำ
นี่
GAP
นะGAP การผลิตพืชปลอดภัย
นี่นะ
เฮ้ย ทำไมหน้านิ่งจังวะเนี่ย
โอ้โห อันนี้เป็นสไตล์ของแม่ค้าเราต้องบีบไว้ก่อน
ทำน้ำมะนาวหน่อยเขาจะมีวิธีการบีบ
ผ่านไปแล้ว1 นาที โอ้โห
เอาละ
พี่ตุ๊กกี้ครับ
พี่เขาถูกเป็นชิ้นๆเลย
คนแรกที่แตกไปแล้วครับผม
ไปแล้วใช่ไหม
คนแรกไปไหนแล้ว
ไปขี้แล้วใช่ไหม พี่เขาจะดูดไม่หมดช่วยดูด
โอ้โห
ช่วยพี่เขาดูดต่อ
ถ้าเป็นผมนะผมจะดูดเสร็จแล้วไปวางไว้จาน
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง www.hcbb.co.th หรือ www.facebook.com/hctvchange สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ 032-310-262 หรือ 081-568-1248